ครับ สวัสดีปีใหม่งานแรกของปีใหม่นะครับ ขาเป็ดครับ 35 เซน โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปเช็คดู ในห้องดูครับ จะได้หรือเปล่า งานแรกของปีใหม่ 64อ้าวถึงพอดีทีวี อ้าวมาแล้วโอเคครับนี่ครับแกมมี่ GMM โอเคครับ นี่จะดูสิ จะได้หรือเปล่าเปิดทีวีหน่อย 14 นิ้วครับ ที่เราเปลี่ยน LNB ด้วยนะครับเพราะว่าคงนานละ เครื่องอัปเกรด เองเลย เอา เปิดทีวีหน่อยที่โอมาละวิดีโอ อ้าวนะครับเครื่องอัปเกรดเองเลยครับ แกมมี่ มีแกมมี่โกป่ะนี่ตัวนี้ไม่ใช่ครับแกมมี่มินิ เอาที่จะ OTA ได้หรือเปล่า ยังไม่ขึ้นเลยOTA แล้วครับ โอเคน่าจะได้แล้วครับแต่จะเช็คช่องอีกที35 เซนมีต้นไม้บางนิดหน่อยแต่ก็ ปรับ ได้เท่าที่ ปรับนะครับขาเป็ดปรับยากหน่อย สำหรับ ด้าน35 เซน โอเคแล้วครับ เดี๋ยวไปดู โอเคครับอัพสำเร็จแล้ว ดูซิจะมีอาการเปลี่ยนไปแบบไหนหรือเปล่า โซนี่14 นิ้วโอ้โหยังไหวภาพแจ๋วเลยครับโซนี่ เขาแจ๋วอยู่แล้วครับระบบ ภาพ เมื่อกี้อัพแล้ว วันนี้ก็ วันที่6เอาขึ้นมาแล้วแต่ทำไมไม่มีสัญญาณ นะ เป็น C band ครับ ตายแล้ว เปลี่ยน LNB ก่อน เมื่อกี้เป็น C band นะครับ เมื่อกี้เป็น C band GMM mini ครับ คนหาย LNB ใหม่
อาจารย์คิดในใจเขาไปทางไหน
ดูสิ โอ้ปุ่มมาหายไปเยอะครับ
เออไม่
มาแล้วครับ
เอางี้ก่อนที่พี่ดาจะแบบว่าขอพี่สวย
มาแล้วเช็ค
บนแพลตฟอร์มไลน์ครับ
มาแล้ว คราวนี้เราจะ ปิด test จำ LNB ครับ
5 เดือน
เราจะ test จำ LNB จะจำหรือเปล่า เมื่อกี้ใส่9988ไปแล้ว
พี่เอาวิศวกรใหม่สองคนมาแลกกับผมคนหนึ่งบริษัทไม่เอาอ่ะบริษัทไม่แลก เดี๋ยว
มาแล้วครับ
แป้งสี่ตลับ
โอเค
สองชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมใช้ได้ทั้งผิวขาวและผิวขาวใช่ค่ะ
รีโมทมีปัญหาหน่อย
จะบอกคุณผู้ชมว่าแป้งอันนี้ตลับจริง
น่าจะโอเคแล้วครับ
มึงขอถ่ายรูปผมไปแล้วมันติดป้ายห้ามเข้าคนนั้น
ช่องหลักก็น่าจะมาครับ แฟนทีวีอาจจะอันนั้นแล้วครับ โอเคแล้ว โอเคแล้วครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน LNB ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ